ยอด Altis ไม่ปัง Corolla Cross อาจแพงไป รีบจัดคันนี้มาขายไทยเลย ตลาดรถเมืองไทยปัจจุบันเดาทิศทางยากมาก อะไรที่เคยขายได้ขายดีมาวันนี้ คนก็ไม่ให้ความสำคัญกันแล้ว หรืออะไรที่ไม่น่าเปรี้ยงปร้าง ก็ดันขายดีซะนี่ ก็ตลาดรถเมืองไทยจะเอาอะไรมากเนาะ ถ้าหันมามองแบรนด์ Toyota ก็พบว่า ก็มีกรณีนี้เช่นกัน ก็คือ ยอดขาย Altis ไม่มีกระแสปังเปรี้ยงเท่ากับตัวก่อน กลับกัน Corolla Cross กลับขายดีกว่าแบบทะลุทะลวงชนิดที่ว่า เหมือนชดเชยยอดขายซึ่งกันและกันระหว่างรุ่น นั่นก็อาจทำให้ Toyota ในกลุ่ม แปดถึงเก้า แสนบาท มีช่องว่างที่ยังต้องรอประสาน คืออาจต้องรอรถ segment ใหม่ที่มาอุดช่องว่างราคานี้ และเข้ามาทำหน้าที่แทนรถซีดานในกลุ่ม C Segment ที่หดตัวลงไป ล่าสุดเราก็มีภาพแอบถ่ายอย่างใกล้ชิดของ Toyota เอส ยู วี ขนาดความยาว สี่จุดสาม เมตร เท่ากับ Hyundai Creta อ่ะพูดง่ายๆเลยก็คือสั้นกว่า เอช อาร์ วี นิดนึง อันที่จริงก่อนหน้านั้นเราเคยนำเสนอข้อมูลและภาพไปล่วงหน้าแล้ว มาครั้งนี้เราก็ขออัปเดตภาพและข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ บี เอส ยู วี คันนี้ และอยากจับตาให้ดีว่าบางทีมันอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับตลาดเมืองไทย บางกระแสบอกว่า Toyota บี เอส ยู วี สำหรับตลาดประเทศกำลังพัฒนา มีความยาว สี่จุดสาม เมตรนั้น สร้างขึ้นบนพื้นตัวถัง ที เอ็น จี เอ บี เวอร์ชันลดต้นทุน สำหรับตลาดอินเดียและประเทศกำลังพัฒนา ตามข่าวรายงานล่าสุด ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะติดตั้งขุมพลัง Toyota Hybrid หนึ่งจุดห้า ลิตร ซึ่งก็มาในรถคันนี้ก็ได้ ปัจจุบันโรงงานอินเดียขึ้นสายการผลิตทดลองประกอบ Toyota บี เอส ยู วี ปริศนาคันนี้แล้ว และจะเปิดตัวช่วงกลางปีนี้ สำหรับประเทศไทยต้องจับตาดูว่า Toyota Yaris Cross ไทยเวอร์ชันที่มีข่าวลือมาว่าไทยจะเปิดตัวในอาเซียนปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นรถคันเดียวกับคันที่เห็นในภาพนี้ไหม เพราะไม่มีทางที่ Yaris Cross ยุโรปจะมาขายไทยได้เลยครับ